โจรลักเล็กขโมยน้อยหรือว่างัดแงะบ้านเนี่ยนะคะส่วนใหญ่นะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละที่ทำ
อืม อืม
เราไม่ค่อยเห็นชาวต่างชาติที่ แหมมาเที่ยวในเมืองไทยมาอยู่ในเมืองไทยแล้วเป็นโจรซะเองนะคะกล้องวงจรปิดนะคะได้จับภาพของโจรชาวโคลัมเบียมากัน2คนนะคะคนหนึ่งจอดรถรอที่หน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วประธานหมู่บ้านก็เดินเข้าไปถามเพราะเห็นผิดสังเกตว่ามีรถมาจอด
เออ อืม
ปรากฏว่าคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ
เป็นชาวต่างชาติด้วย
เป็นชาวต่างชาติและสัญชาติเนี่ยโคลัมเบียมารู้ทีหลังว่าเป็นโคลัม้เบียคุยกันว่ามาทำอะไร
โอ
you
โอ้แกผลิตหนังนะเนี่ย
I ฮะ
แกผลิตหนัง
อันคนละโคลัมเบียอันนั้นโคลัมเบียพิกเจอร์
เออ
อันนั้นหนังอันนี้ไม่เกี่ยว
อืม ครับ
ปรากฏว่าอ้าวเข้ามาในหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านเดอะวิลเลจโครงการ3หมู่5ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ประธานหมู่บ้านก็เห็นผิดสังเกตนะคะก็คุยกันไม่รู้เรื่องจนกระทั่ง ก็เลยได้ให้พนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านตรวจสอบว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นใครยังไงแล้วก็ พยายามมายื้อเจรจาพูดคุยยื้อให้รอตำรวจแต่ปรากฏว่าชาวต่างชาติเนี่ยก็พูดจากันไม่รู้เรื่องหลังจากนั้นก็ยกปืนขึ้นมาขู่แล้วก็ขับรถหนีไป
อืม โอ้มีพกปืนด้วยเหรอ
ท่ามกลางความมืดมีการพกปืนก็เลยผิดสังเกตละค่ะทีนี้
เออ
นะคะปรากฏว่าอ้าวเหตุการณ์นี้ไม่ได้มาคนเดียวอีกคนนึงไปอยู่ในบ้านของผู้เสียหายนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ทำหน้าที่เป็นหน้าห้องของท่านรองผู้ว่าจังหวัดชลบุรี
อ่า
มีอีกคนหนึ่งอยู่ในบ้านนะคะ เป็นชาวโคลัมเบียเหมือนกัน ก็ออกมาแล้วก็มาเจอชาวบ้านซึ่งยืนรออยู่หน้าบ้านก็เกิดการต่อสู้แล้วก็ถูกรุมประชาทัณฑ์จนบาดเจ็บนะคะ
อ๋อ
เนี่ยแหละค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน 3 ทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
ครับ
เมื่อคืนนี้เองก็บุกเข้าไปในบ้านเปิดกระจกหน้าต่างปีนเข้าไปพยายามจะงัดตู้เซฟด้วยนะคะ
เออ
นี่แหละค่ะก็จับได้เนี่ยนะคะ
อืม
เป็นชาวโคลัมเบีย
อ๋อ
จากการตรวจสอบภายในบ้านพบว่าคนร้ายเนี่ยทิ้งถุงขนอุปกรณ์งัดแงะเอาไว้รวมทั้งตู้เซฟก็ถูกงัดแงะแต่ว่าเปิดไม่ได้ค่ะ
ครับ
ก็รอให้ตำรวจมาตรวจสอบหลักฐานและดูลายนิ้วมือแฝงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านก็พบทั้งสองคนเนี่ยนะคะใช้รถเก๋ง เนี่ยขับเข้ามาแล้วก็มีการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาดูแล้วนะคะเดี๋ยวก็ขยายผลหาผู้ทำผิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
คนที่เป็นเจ้าของบ้านไปฟังดูนะคะว่าเสียหายอะไรไปบ้างไหมคะ
แล้วคนร้ายเข้ามาด้านหลังอะครับ
คาดว่าน่าจะเข้าข้างหลัง
อ๋อพี่อยู่บ้านคนเดียวเหรอ
พี่ไม่อยู่
อ๋อไม่มีใครอยู่เลยใช่ไหมครับ
ไม่มีใครอยู่ในบ้าน
อ๋อพี่กลับมาจากที่ไหนฮะ
พี่ทำงานอยู่แล้วมีคนโทรบอกว่าคนในหมู่บ้านประธานหมู่บ้านแหละโทรบอกแฟนพี่ที่อยู่กาญจนบุรี
ครับ ครับ
แล้วแฟนพี่ก็โทรมาบอกพี่ว่ามีคนเข้าบ้าน พี่ก็เลยโทรบอกบ้านผู้พิพากษา
อ๋อ ครับ
ว่าช่วยมาดูหน่อยนึง
ครับ
เขาก็เลยแล้วพี่จะขับรถตามกลับมาไง
อืม
แล้วเขาก็มาดักตี
ครับผม
จับให้พี่
ครับถือว่าโชคดีมากนะ
แล้วตัวพี่ก็เพิ่งมาถึงเนี่ยแล้วพี่ก็มาเห็นเนี่ยเซฟพี่เนี่ย
ครับผมดี ครับ